อีกหนึ่งความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ งานวิจัยตัวจริง นวัตกรรมจากหิ้งสู่ห้าง ที่สามารถบูรณาการทั้งระบบ นำมาสู่ผลิตภัณฑ์ที่สามารถส่งต่อให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ สร้างคุณค่าได้อย่างแท้จริง AimmuraX ผลิตภัณฑ์หนึ่งเดียวที่รองรับด้วยงานวิจัย สิทธิบัตรโลก จากศูนย์วิจัยชีวโมเลกุล มาตรฐานสากล คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้บริโภคปลอดภัยด้วยวัตถุดิบชั้นดีจากแหล่งออร์แกนิก เข้มข้นด้วยเซซามีนบริสุทธิ์ถึง ยี่สิบ เท่า สูงที่สุดกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปในท้องตลาด มั่นคงด้วยคุณภาพที่แตกต่าง มีผลลัพธ์ชัดเจน และนวัตกรรมที่โดดเด่นเป็นหนึ่งเดียว ยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นอีกขั้น ด้วยมหัศจรรย์ของขวัญจากธรรมชาติ ผลงานศึกษาวิจัยของ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรัชญาคงทวีเลิศ พบคุณค่าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสรรพคุณในระดับชีวโมเลกุล ที่มีคุณสมบัติดูแลสุขภาพองค์รวมอย่างสมดุล ด้วยส่วนผสมที่ผสานธรรมชาติและวิทยาศาสตร์ได้อย่างลงตัว ปลดปล่อยประสิทธิภาพสูงสุด สารสกัดเซซามีนจากงาดำ สารสกัดจากราชันแห่งธัญพืช รองรับด้วยสิทธิบัตรโลกถึงคุณประโยชน์มากมาย รำข้าวสีนิล สารกลุ่มแกมมาออริซานอล แอนโทไซยานีน มีคุณสมบัติทางเภสัชวิทยามากมาย แป้งข้าวหอมมะลิผ่านกระบวนการคาร์โบไฮเดรตโมเลกุลเล็ก ทำให้มีคุณสมบัติทางชีวเคมีต่างๆมากขึ้น รังสรรค์ขึ้นเป็นสูตรอาหารที่ทำงานส่งเสริมประสิทธิภาพซึ่งกันและกันได้อย่างลงตัว เพื่อสุขภาพที่ดี AimmuraX ตัวจริง ผลิตภัณฑ์งานวิจัยเซซามีนจากงาดำ